วันนี้มาสอนพับลูกส้มเหรียญโปรยทานนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีริบบิ้น ตัดไว้4เส้นนะคะ แล้วก็เหรียญกรรไกร นำริบบิ้นมาพับครึ่งทั้ง4เส้นนะคะ โอเค พับริบบิ้นได้แล้ว เราก็นำริบบิ้นมาคล้องกันขึ้นฐาน4ค่ะ ค่อยๆคล้องกันดังภาพนะคะ ใช้วิธีการสอดกลับเข้ามานะคะ ได้แล้วฐาน4ทันไหมคะ เราจับริบบิ้นไขว้ทับเป็นฐาน8ค่ะ จากนั้นสอดเก็บให้เรียบร้อยพลิกชิ้นงานขึ้นมานะคะ นำริบบิ้น4เส้นไขว้ทับกัน นำเส้นที่5ทับทบขึ้นไป นับ4เส้น ปล่อยเส้นแรกลงนะคะ จนครบ เมื่อครบรอบแล้ว นำริบบิ้นเส้นแรก วางลงนะคะ ริบบิ้นเส้นที่2สอดไปตามช่องเลยนะคะ เมื่อสอดเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยๆรวบทำให้เป็นทรงนะคะ จะเห็นว่าเป็นทรงแล้ว พลิกชิ้นงานกลับค่ะ นับริบบิ้น4เส้นนะคะ นำเส้นที่1พาดไปถึงเส้นที่3นะคะ วนไปจนครบแล้วสอดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ริบบิ้นเส้นแรกที่สอดเก็บ1ชิ้น1ช่องนะคะ เส้นที่2ที่ปล่อยไว้สอดเก็บ2ช่อง เส้นสุดท้ายเป็นเส้นที่3นะคะ สอดเก็บ3ช่อง ค่ะ หมุนชิ้นงานขึ้นมา ขั้นตอนนี้เราจะนำเหรียญใส่เข้าไปในชิ้นงานนะคะ ค่อยๆดันค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับ แล้วสอดเก็บนะคะค่อยๆสอดเก็บวนรอบเลยนะคะ ให้ครบ ถ้าริบบิ้นยังเหลือพลิกอีกด้านขึ้นมา สอดเก็บอีกรอบได้ค่ะ เพื่อความกระชับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตัดปลายที่เกินออกนะคะ เราจะได้ชิ้นงานลูกส้มเรียบร้อยแล้ว ชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว ฝากเพื่อนๆคอยติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ